บางจากรับรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นจากภาพยนตร์โฆษณาข้าวแกง ความสุขที่ยั่งยืนคือกำไรที่มั่นคง คุณกลอยตาณถลาง ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่ สายงานบริหารความยั่งยืนและสื่อสารองค์กร บริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน รับรางวัลสื่อมวลชนดีเด่นประเภท ภาพยนตร์โฆษณา จากภาพยนตร์ข้าวแกง ความสุขที่ยั่งยืนคือกำไรที่มั่นคง ในพิธีมอบรางวัลสื่อมวลชนดีเด่น ครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปีคริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด จัดโดยสื่อมวลชนคาทอลิกประเทศไทย ร่วมกับสภาการศึกษาคาทอลิกแห่งประเทศไทย คณะนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยเซนต์จอห์น มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ วิทยาลัยเซนต์หลุยส์ วิทยาลัยนานาชาติเซนต์เทเรซา และวิทยาลัยแสงธรรม โดยงานนี้จัดขึ้นเพื่อมอบรางวัลให้กับผู้สร้างสรรค์สื่อที่ดี มีคุณค่า และส่งเสริมคุณธรรม อันจะนำความเข้มแข็งสู่สังคมและครอบครัวไทย เพื่อสนับสนุนให้เกียรติเป็นกำลังใจให้เกิดสำนึกในการมีส่วนร่วมรับผิดชอบต่อสังคมไทย ณ โบสถ์เซนต์หลุยส์มารีเดอมงฟอร์ต มหาวิทยาลัยอัสสัมชัญ ข้าวแกงจัดทำขึ้นในโอกาสครบรอบ สามสิบห้า ปีบางจาก เมื่อเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อสะท้อนปรัชญาในการทำธุรกิจของบริษัทที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับผลตอบแทนทางธุรกิจเพียงอย่างเดียว แต่คำนึงถึงสังคมรอบด้านอยู่เสมอ โดยใช้ช่องทางสื่อสารออนไลน์ และได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี และมีการเผยแพร่ต่อในหลายประเทศอีกด้วย จนถึงปัจจุบันมียอดผู้ชมประมาณ สามสิบ ล้านวิว